สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของย่าต้อย ทำได้ by pp นะคะ ค่ะอยากจะบอกว่าวันนี้จะแนะนำให้รู้จักกับ วัดพระธาตุวาโย วัดของหลวงพ่อปลดหนี้ หรือวัดห้วยน้ำซับ นะคะ เขาจะอยู่ที่ลาดกระทิง ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะย่าต้อยมาที่นี่หลายครั้งแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาแวะ บังเอิญวันนี้มีร้านอาหารข้างทางเขากระตุ้นว่าทำไมไม่ไปขอโชคล่ะ มาตั้งหลายครั้งละ ก็เลยแวะเข้ามาแต่ตอนขากลับค่ะ พระองค์ใหญ่นี่คือหลวงพ่อประธานพรนะคะ เจดีย์จะเห็นไกลๆนะคะ เจดีย์อยู่ข้างหลัง หลวงพ่อปลดหนี้ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ ใครมีโอกาสมาวันธรรมดานะคะ อย่ามาวันเสาร์วันอาทิตย์ คนเยอะมาก ไม่มีที่จอดรถค่ะ ค่ะ วัดนี้เป็นวัดเขาเรียกว่าเป็นอันซีนของเมืองแปดริ้วนะคะกำลังโด่งดังในขณะนี้เลยล่ะค่ะ คนที่ต้องการโชคลาภก็จะหลั่งไหลกันมารถติด ไม่เว้นแต่ละวันนะคะ ค่ะ ใครอยากปลดหนี้นะคะย่าต้อยเอาองค์พระมาให้ถึงที่อธิษฐานเอานะคะ อธิษฐานเอาค่ะ ไม่ว่าจะหนี้มากหนี้น้อย ทุกคนก็อยากจะปลดหนี้นะคะ ค่ะ จะสิ้นปีแล้วย่าต้อยก็อยากจะให้ทุกคนโชคดี มีความสุข มีเงินมีทองใช้ไปตลอดนะคะ ถ้าจะถามถึงความศักดิ์สิทธิ์ ก็ต้องดูจากการที่คนที่มาขอแล้ว มาบนแล้วมาแก้บนนะคะ หลั่งไหลกันไม่แก้บน ถามว่าได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่นะคะ คุณอาจจะมีโชคกับหลวงพ่อค่ะ มีโอกาสไปกราบไหว้ขอพรนะคะ อยู่จากห่างจากกรุงเทพประมาณ100 กว่ากิโลนะคะ ค่ะ ให้ดูบริเวณวัดไปด้วยนะคะ กว้างมาก รถเต็มไปหมด สำหรับคลิปนี้ย่าต้อยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของย่าต้อย และเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย จะสิ้นปีแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ทำคลิปก็ขอให้คลิปปัง เป็นล้าน เป็น10 ล้าน 20 ล้าน ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ และมีความสุขตลอดไป ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ